สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในสัปดาห์หน่วยวันพ่อนะคะ คุณครูมิจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันพ่อและสัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะ สัญลักษณ์ของวันพ่อก็คือดอกพุทธรักษานั่นเอง ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีสีเหลือง อันแสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลค่ะ กิจกรรมที่เราทำในวันพ่อนะคะ ก็คือการจุดเทียนถวายพระพร การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และประดับธงชาติที่หน้าบ้านของเรานะคะ เด็กๆคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันพ่อแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปไหว้คุณพ่อกันด้วยนะคะ เด็กๆคะ วันพ่อไม่ได้มีวันนี้วันเดียวนะคะ เด็กๆสามารถบอกรักคุณพ่อได้ทุกๆวันนะคะ แล้วพบกับคุณครูมิใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ